ครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม วอซี นะครับผม วอซีสยามเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้กล่องสุ่มบอสเบื้องต้นนะครับผม ซึ่งกล่องสุ่มบอสก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผม ซึ่งมันอาจจะสุ่มบอสได้ถึงหนึ่งตั้งแต่หนึ่งตัวเนี่ยถึงหนึ่งร้อยตัวเลยนะครับผม ขึ้นอยู่กับดวงนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ เหมาะแก่การที่คนที่ต้องการฟาร์มบอสนะครับ และไม่ต้องการดิสหาบอสตามเซิร์ฟต่างๆนะครับผม โดยมีเงื่อนไขการใช้งานอยู่คือ หนึ่งนะครับ ต้องใช้สเปรย์ซอมบี้นะครับ ต้องกดใช้สเปรย์ก่อนนะครับ แล้วมันก็จะมีเวลาขึ้น cooldown ที่มุมด้านซ้ายบนของจอนะครับผม อันนี้ผมจะลองกดให้ดู นี่นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามุมซ้ายบนจะมีตัวเลขวิ่งนะครับ เอ่อ ระยะเวลาตั้งแต่เริ่ม cooldown เนี่ยคือ ยี่สิบหก วินะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งการที่จะใช้งานเนี่ย เราต้องกดใช้สเปรย์ซอมบี้อันนี้นะครับผม แล้วก็กดเปิดบอเอ่อกล่องสุ่มนะครับ โดยที่ห้ามสลับไปที่อาวุธอื่นของชิ้นอื่นเลยนะครับ เพราะว่าถ้าสลับปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ เวลาจะหายไปทันทีนะครับผม ซึ่งเป็นข้อสำคัญมากๆนะครับผม ถ้าหากว่าทำตามอย่างไม่ถูกวิธีเนี่ย ก็จะสามารถมีโอกาสที่จะโดนบอสตบตายได้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูกันคร่าวๆเลยนะครับผม โอเค ก่อนก่อนอื่นนะครับ เริ่มมาเรากดใช้สเปรย์ก่อน โอเค ก็จะมีเวลาขึ้นเห็นไหม จากนั้นก็กดเปิดกล่องบอสเลย โอ้ไม่ยังโดนตบอยู่ล่ะทำไมยังโดนตบอยู่ล่ะ อ๋อ ที่โดนตบไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่าไปยืนตรงที่บอสเกิดพอดีนั่นเองนะครับผม นี่บอสเกิดมากี่ตัวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเป็นว่าประมาณสามสิบกว่าตัวแล้วกัน ซึ่งมันอาจจะมีบอกแหละแต่ผมคงมองไม่ทันนะ ก็คือหลักการใช้ประมาณนี้นะครับ บอสจะไม่วิ่งหาหรือว่าประมาณนั้นนะครับ แต่เมื่อกี้บอสมันแต่บอสมันไม่วิ่งมาหาเนี่ยผมก็ปิดนะครับ โอเคนะครับผม หลักการใช้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองกดสเปรย์ดูดูที่บอสจะตบไหม เห็นไหมบอสไม่ตบนะครับ ว่าจะเข้าไปอยู่ระยะไหนก็ตามนะครับตราบใดที่ cooldown ของสเปรย์ยังไม่หมดนะครับ โอเคนะครับผม ก็ขอให้สนุกกับการฟาร์มนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ